โอ้โหดอกสะเหลาฮะ สวยงามมากๆฮะ ยามค่ำคืน นี่ สวยงามจริงๆฮะ มีทั้งสีม่วงสีชมพู และออกขาวด้วย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับวันนี้น้าเล็กพามาชมดอกไม้ยามราตรีฮะ วันนี้คือดอกสะเหลาครับผม ดอกสะเหลานี่ก็ถือว่าเป็นดอกที่ มีความสวยงามฮะสีโดดเด่นก็เขาคือเป็นสี โทนออกชมพูออกม่วงแล้วก็ สีขาวนะ เนี่ยเขาจะออกดอกช่วงนี้แหละนะช่วงหน้าหนาวนี่แหละหน้าแล้งเนี่ย ดอกสวยงามมากๆเลย หลายคนอาจจะแยกไม่ออกนะว่า เป็นดอกสะเหลาหรือว่า ดอกตะแบกนะ มันก็จะมีความแตกต่างกันพอสมควรนะแต่วันนี้ มาดูกันจะๆเลยฮะดอกสวยๆเนี่ยดอกสะเหลาเนี่ย สวยงามมากๆ ก็เป็นไม้ยืนต้นที่ไม่ได้สูงอะไรมากมายนะ ประมาณสักสิบห้าเมตร ก็ขยายพันธุ์ง่ายฮะเพราะว่าเขามีเมล็ดนะ ขยายพันธุ์โดยการใช้เพาะเมล็ดนะจะดีมากๆนี่ ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นปลูกตามสถานที่ราชการต่างๆนะ สวนสาธารณะนะ นี่แหละความสวยงามที่อยู่ในธรรมชาติเรานะ นั่นเลยก็เก็บมาฝากกันนะยามค่ำคืนดอกไม้สวยๆแบบนี้ ดอกสะเหลาครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัยชาแนลสวัสดีครับ